เอาเด้อ นะ ไก่ แกงอบไฟไก่อบฟาง นี่นะครับทุกคนแกงอบไฟไก่อบฟางกันนะครับเออ
เออ
นี่
อีกาของเต้
เนี่ยอะไรต่อปะ
โชว์เลยครับวิธีการทำนะครับ
วิธีการทำเนาะ
นำไก่ขึ้นมาแทงลงที่รูตูด
นี่
โอ้เลือดออกอยู่นะครับ
พี่ก็ พี่ก็อีแกพี่ก็ไอ้กิม
นี่คือแบบอีเนาะ
คลิปนี้เป็นคลิปแบบสบายๆนะครับ
ไอเทนี่ด้วย
นานๆเออแล้วแต่เลย
ขอแม่ ไอเทนี่ด้วย
ได้เลยเทเลย
ครัวครัวไม่เตรียมนะครับ
อันนี้สดๆนะครับ
เออ สดๆได้ละ
กับทีมงาน
โคตรเลยเนาะ
สำหรับกอกแกกควบเลยครับหรือพี่ เขาก่อน ควบทำการควบนะครับ ยังไงยังไงต่อนะครับ
นี่เนาะ ยังไงต่อครับอุ้มแม่เลยเอาอย่างไรต่อ <laughs> สุกเทียมหอม
ต้องนี่ไงนี่ด้วย
โถมโถมโถมแม่
เออ
อันนี้ผู้ช่วยนะครับ
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย
ไม่ใช่ว่าแต่ไม่ดีแหนมให้มีไหนวะ
ต้องต้องแหมไม่ได้นะครับคลิปนี้ต้องลงทุนหน่อยนะครับช่วยกดเองครับกดไลค์กัน
เฮ้ย
กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์
เอ่อ อันนี้เอาไปลงแต่แต่เลยเด้อ
เออเห็นลงอีละ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอู้เนี่ยอืม
เชื่อใจหาได้
นะครับ
ขี้ต้องหอแต่แค่เฮียขี้หอชิบหายเฮีย
ฮ้อนนะแก โอ้มือกล้องนี่ซื้อตัวมาแพงนะครับ ระดับ professional <laughs> ก่อนแกบแม่เกาะ
พอ พอเลยว่าอันแหนมซอยพอ
นี่เนาะ
นี่เนาะ ทิ้งเตรียมเลย
เอาฟางมาเลย
เออ
แฟงนะครับเราเราจะทำการขนแฟงนะครับ
จัดเลยค่ะ
เราจะทำแกนนี่นะครับ
อันนี้นี่ก็มีให้มาเอาวะ นี่นะครับทุกคนทุกท่านดูไว้เป็นตัวอย่าง
ไปช่วยมันขนดีกว่าเนี่ยดูผ่านแสงมันครับ
เราจะตัดไปที่นี่ไงเว้ย
เนาะเออเราจะตัดไปที่ตอนนั้นเลยนะโอเคสต็อปไปเลยก่อนแล้วเราจะมาดูคำกำตอนเช้าเลย
เราจะตัดไปที่ตอน เผาไก่นะครับ
เออไม่ยันได้ให้แพ้เอาก่อนแล้วหน่อยครับ
ยิงยอดเลย
เออ
ต้องไปอยู่ที่ไหนล่ะอยู่นี่เออ
อันนี้อันนี้คือเบื้องหลังนะครับทุกคน
แน่นอนก่อนเนี่ยคนคอเฟียงเนี่ยที่ไหนกัน มาหา โอ้ถ่ายนี้จะรอนี่ จะรอคอเฟียงครับ
นี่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 
ว้าว
อันนี้ปอเนี่ย
ได้คิดถือไม่ได้ขอเอาคลิปเผาเลยเพื่อน
ได้แก่แค่บอเช็คก่อน
นี่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่มั้ยนะ
มีเนี่ย
ไม่ไม่ได้ผ่านนะ
ที่เผาแบบนี้เลย ที่เผาแบบไปตี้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 มงอ่ะ
โอ้มีโอ้ดีอ่ะไฟฉายอย่างวะเนี่ย
ไม่ไง
น้อยเดี๋ยวแจ้งเดียว
เอาเลย อ่ะ นะครับถึงขั้นตอนการเผา
หาละ
เออ
ถึงขั้นตอนการเผานะครับทุกคนทุกท่าน
เกาฟางครับไปรุ่น
นี่ไก่อบฟางนะครับ มันขึ้นมาเนี่ย ไอ้หน่อย
เฮ้ย อยู่โทรหาพ่อไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เนี่ยแม่ง
เอาคิดก่อนแห่พอแล้วอ่ะเนี่ย
อีหมอไม่หายปะ
เออแม่พอ
ไม่ใช่
เออคิดพอไปตีเลย
โอ้ไม่ใช่ไหลกันเหรอ โอ้นี่มาทำลายครับ
เมื่อนี้ด้วยป่ะฮ้อนเลยป่ะ
อืม
อ๋อเข้าอ่ะ
อ่ะแล้วล่ะตอนนี้นี่แหละ
งั้นถึงเวลา <laughs> งั้นมันรอคลิปนะครับทุกคน ขั้นตอนการตบไปนะครับเออไปไปเลย
ฟังเรื่อง
เคโดสวย
ฟังเรื่องอ่ะ
ไม่
ฮะ
เรื่องอยู่ รอจ่าย
A few moments later.
ปล่อยเลย
นี่ครับทุกคนอันนี้ขั้นตอนก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็จะมาเปิดดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงกันนะครับทุกคน <laughs> ดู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 ทางนู้นเลยนะครับทุกคน
เฮ้ยปิดข้อนี้ไป
เพื่อเกี่ย เกี่ยเอาข้างเดียวเลยจ้ะ
โอ้กวดเนี่ย
งัดตะปืนออก
นั่นน่ะ
มันก็ทำให้มัน
เออก็แม่นะเบอร์
เออน่ะ เออน่ะ งัดออกมันปิ้นเลยเออ มันจะก้อ ที่จะเคาะ เซาะตะข้างออกงัดออก เออ เออ เมื่อกี้ไม่ได้เตะกะ
ฮะ
ไม่ได้เตะปีกะ
ติ๊กอ่ะ
ไม่ยังขยับได้แต่
ติ๊กแห้งอ่ะ เบิร์ดถือเวลาคิงอ่ะ
ดู
เปิดเลย
เอาเนี่ยเอาฟาง
ฮอน
ก็มันฮ้อน กับฟางสองข้างแล้วก็จีบขึ้น
อุ้ยอุ้ย
เอาฟางเนี่ย เอาเอาใส่ที่มือแล้วก็
โอ้โหเฮ้ยเฮีย
แตบแล้วก็ยก
คิงยกเจ้าอ่ะ คิงยกอ่ะ
ไปเริ่มเลยแล้ว
กำมันอ่ะเออเนี่ยมันต้องเออกำมาตี
คิงกำตีสองมืออ่ะเออนะเออคิงยกเลย
อยู่ฟังพูด มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
ต้องคิงต้องอู้ด้วย
หมูแต่อย่างเด็กก็หักเอาป่ะ
เอาเด้อ
โอ้ยหมอหมอ
หมอหมอครับทุกคนครับหมอครับ
ไม่ไม่
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนอ่ะ
อาทิตย์ปอ
อันนี้เรายกคนเลยก่อน
เดี๋ยวหาต้องอันนี้ก่อน ต่ออันนี้ก่อนเงี้ย โอ้ไม่ได้เลย
หิ้วปีก
ฟังออกเกม
หมุนก่อนกดก่อนกดลง
ได้หัว
เต็กไก่ลง
ฟังออก
เต็กไก่ลงหน่อยเบาๆอ่ะ เออแล้วก็ก็ดึงลวดเลยตึ๊ก
โอ้เหี้ยโอ้เนี่ย โอ้โหเนี่ย เนี่ย มือแหน่มือแหน่เนี่ย
ปูนแฮ
เนี่ยละมือแหน่
มันร้อน
เนี่ย
เนี่ย
เอ้โอ้ มันไม่ใช่ไม่ครับมันเป็นอย่างวะ ซี จี
ในมีเดียมเลยมีเดียม
มีเดียมแลยังไม่มีเดียม
มันเป็น ซี จี แต่
ว่าจะมากินอย่างเดียวอ่ะแต่ว่ามาจำเวลาพอดีอีก
เขาเหนียวมันเหนียวนะ
มาได้ทำอยู่ ได้ได้อันนี้อยู่
เออแลบ กูแหละ
ได้แล้วกัน
จังหวะนี้
อือฮึ
โอ้ยเยี่ยมไปที่นี่หมดแล้ว
ปื้อ ยังมาไม่เต็มไปป่ะ
เขาไม่เลยมีเดียมนี่ละ
โอ้
มันไม่ใช่ เลยที่ผมจะเดียว
เกมต้องขอหลอกอ่ะ
หัวตื่น
กินมันลึงเนี่ยไอ้ เหมือน
แขว้งนอกนี่กิบได้เนี่ย
อู้มืออุตส่าห์ว่ามักหนังไก่เด้อกูก่อนตะเกียบเกินอู้เล่นมาแต่ก่อนหนังเนี่ยไอ้ก็โดนไอ้ก็แหมมันกี่เลยมุสกับแน่มือจกอ่ะจกออกจากอ่ะ
ตะกี้สูอ่ะ
สูแบบโอนเลย
อันนี้มันจะดีเลยนิดหน่อยครับ
อันนี้มันจะ
ดีเลยนิดหน่อยนึง
อันนี้มันสุกไป
แม่แน่มันเกี่ยวกับเวลาแล้วเนาะถ้าเขาสายเขานักมันแห้ง
เนี่ยมันมันหอมนะแต่มันหอมนะ พี่โกจกรมันจะบอกว่าน้ำจิ้ม
ขี้ดินตะบูนอ่ะ
แหกเรีย
จีไอเกมเป็นน้ำจิ้มโคตรล้
สัวใส่ไอ้อ๋อเขาใส่ขี้ดินตะบูนมันเปีย
อ๋อ
ไม่ใช่กินแม่มันแม่มัน
แห่ตื้อ
อันนี้หากินมันจะได้แต่แค่หายังกินได้
ทิ้งแปลงทิ้งแปลงเขาดูนะ
เออ
มันใช่ละ
ที่ไหน
น้ำจิ้มอ่ะ
ก่อน
คน
ที่เป็นน้ำจิ้มดูนะ
เออ
โอ้ยลองมาก
โอ้โคตรเปิดเลยเฮีย
เปิด
ไก่นี่
ล่าสุดตัวที่สองไม้แล้วค่ะ
เกอ
นี่เนาะพี่เนาะ
เออ
โอ้ยเปื่อย
ไอ้เกอร์คิดได้อาชีพใหม่ละ ไข่ไก่ย่างห้าดาว
น่าจะได้
แล่เอาขาเอาข้างหนึ่ง
อาชีพใหม่
หนัก
เออเอาเอาที่มันผมมากก่อน
คุยกับพ่อที่เฮียอย่างมันเนี่ยฮะแบบว่างเฮียทำอย่างนี้ สูเสียหายคนเหี้ยเลยอะ
แต่ที่ที่เคยเห็นไหมเคยเห็นแน่สักตัวแล้วเห็นแค่ตัวรูปแบ้ง
ตะกี้ขายมาที่หาไอ้เบิร์ดที่หา
เรื่องมา
ที่หาเซลแหวนก็เอาไก่ตกเป็นกุ้งมาอู้อร่อยมากทุกคน
นี่มือนี่มือนี่นี่
เฮ้ยเย็ดเย่ใช่ไหม
ไอ้เบิร์ด
นี่ไหม
อ่า
ที่ถ่ายล่ะ
ไม่แก้
เออฮะ
ให้ก่อนมันกุ้ง
เดี๋ยว
ลำลำลำ
อืมเลย
ไอ้ยังไปเลย
ขี้กับบอกไว้
เกี่ยวไปได้เว้ยปวดปวดกรามอ่ะ
เอาแก้
เอาขี้มาขี้ตาคนเดียวแม่ง
เมื่อกี้นะ
เอาเลย
เมื่อกี้
อันนี้ถ่ายไหมบอกว่าเอออันนี้ฮะเออ
ถ่ายบรรยากาศตัวถ่ายไปที่ท้องฟ้า
นี่นะครับ
แดดแล้วสิ โอ้ไอ้เหี้ยมือตุ๊กตุ๊กก็ได้ปะ
เดี๋ยว
ดีกีตาร์
เหมือน
ห้องเพลงเนี่ย
ชื่อเหมือนชื่อเหมือนกับพี่เนาะ
ไหนน้ำเจ๊เกม
โซดตัว
แม่แม่จะจิ้มน้ำจิ้มตัว อร่อย
อร่อยมากครับ
เอาแวงเอาแวงดีอ่ะไอ้เตย
กินไม่ดีด้วย
นะครับ
เฮ้ยลืนทิ้งแมปลืนกระดูกตัวแล้วลืนกระดูกโชว์
เอาไปสองนิ้วโป้งนะครับผม
เปิดมา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ
คือนะว่าสมมุตินะ
เดี๋ยวยังแฮมแผล
ดูถ่ายให้บอกให้ก่อน ก็คือเนี่ยตีลังกาได้ห้าคอห้ากับห้าเลยแก
เฮ้ยคิดว่ามาตื่นแจ้งคิดว่า Bird Nong Krating
เนาะ
เฮ้ยคิดต้องคิดต้องกลับมามันมันต้องกลับอ่ะแต่แค่สองหน้ามันมันหาเนี่ย
เออเดี๋ยวเออได้ได้ได้